เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ vivo X เก้าสิบ และ X เก้าสิบ Pro ด้วยกล้องเลนส์ ZEISS นะครับขนาดใหญ่ หนึ่ง นิ้ว การชาร์จที่เร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ มาพร้อมกับหน้าจอ Q เก้า AMOLED สวยชัดลื่นไหลด้วย refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และชิปเซ็ต Dimensity เก้าสองศูนย์ศูนย์ นะครับ เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy A สองสาม ห้า จี โมเดลใหม่ในญี่ปุ่นนะครับ ไซส์กระทัดรัดขนาด ห้าจุดแปด นิ้ว ชิปเซ็ต Dimensity เจ็ดร้อย แล้วการชาร์จที่เร็วนะกับแบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์ บอดี้กันน้ำ ไอ พี หกแปด ครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน นอกจากจะมีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นท็อปอย่าง vivo X เก้าสิบ Pro Plus ล่าสุดแล้วนะครับ ทาง vivo ได้มีการเปิดตัวอีก สอง รุ่นด้วยกันได้แก่ X เก้าสิบ และ X เก้าสิบ Pro ครับ ตัวนี้เป็นมือถือที่มีความน่าสนใจด้วยการถ่ายภาพที่มาพร้อมกับความเต็มเปี่ยม เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ที่ หนึ่ง นิ้วนะครับ และสเปคที่มีระดับ High End vivo X เก้าสิบ และ X เก้าสิบ Pro นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล Q เก้า AMOLED หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus ค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่าง หนึ่งพันสามร้อย นิตนะครับ รุ่น X เก้าสิบ Pro นั้นจะใช้หน้าจอนะที่ผลิตมาจากบริษัทชั้นแนวหน้าอย่าง บี โอ อี ด้วย ประสิทธิภาพการทำงานครับ ทั้งสองรุ่นเนี่ยใช้ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity เก้าสองศูนย์ศูนย์ นะครับทำงานคู่กับ RAM สิบสอง กิก และมีในเรื่องของแบตเตอรี่ที่ให้มา สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิแอมป์ครับ ในส่วนของรุ่น X เก้าสิบ Pro นะ และก็ สี่พันแปดร้อยสิบ มิลลิแอมป์ในส่วนของ X X เก้าสิบ เฉยๆนะครับ ตัวนี้การชาร์จเร็วเท่ากัน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ โทรศัพท์มือถือทั้งสองรุ่นนี้มาพร้อมกับกล้องหลัง สาม ตัวนะครับ เลนส์ ZEISS T-Time นะ โดย X เก้าสิบ มาพร้อมกับกล้องเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล โอ เอส กันสั่น Ultra Wide สิบสอง ล้านครับ Telephoto สิบสอง ล้านพิกเซล เซลฟี่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับที่ X เก้าสิบ Pro นั้นจะมาพร้อมกับกล้องเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เก้าแปดเก้า ครับ เลนส์ใหญ่ หนึ่ง นิ้ว และแบบเดียวกับ X เก้าสิบ Pro Plus Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซล และ Telephoto ห้าสิบ ล้านพิกเซล ที่มีระยะโฟกัส ห้าสิบ มิลลิเมตร ในส่วนของราคาวางจำหน่ายนะครับ vivo X เก้าสิบ รุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท ในขณะที่ X เก้าสิบ Pro สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นห้าพันสามร้อย บาทนะครับ ส่วนรุ่นนี้จะเอามาเข้าวางขายในประเทศไทยในช่วงเดือนใดเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นธันวาเนี่ยแหละ ก็คือเดือนนี้เนาะ เดี๋ยวมารอดูเพิ่มเติมอีกครั้งนึงในส่วนนี้นะครับ
Awesome's what I'm doing, can't deny the
ล่าสุดนะครับ Samsung ประเทศญี่ปุ่นได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน ห้าจี รุ่นใหม่อย่างอย่างตระกูล A Series นะครับ ได้แก่ Galaxy A สองสาม ห้าจี คนละโมเดลกับประเทศไทยนะตัวนี้ ดีไซน์โดยรวมค่อนข้างสวยหรูนะครับ Galaxy A ยี่สิบสาม ห้าจี มาในขณะที่กระทัดรัดเพียงแค่ ห้าจุดแปด นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus มี Easy Mode มาให้ใช้นะครับสำหรับคนสูงอายุ ดีไซน์ดีนะ มาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกแปด มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่องด้วย Samsung Galaxy A สองสาม ห้าจี ประมวลผลด้วยชิปเซ็ต Dimensity เจ็ดร้อย ห้าจี จับคู่กับ แรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ แบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็ว สิบห้า วัตต์ มาพร้อมกับระบบ Android สิบสอง ครอบทับด้วย One ยู ไอ สี่จุดหนึ่ง มีกล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ Samsung Galaxy A สองสาม ห้าจี มี สาม สีด้วยกันได้แก่สีแดง สีดำ สีขาวนะครับ กับราคาเปิดตัวอยู่ที่ สามหมื่นสองพันแปดร้อย เยน หรือประมาณ แปดพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย